ที่นี่คือกาแฟบ้านนายช่างนะคะ นี่เขาไม่ใส่ไม่ใส่โลโก้ไม่ใส่สติกเกอร์อะไรเลย แก้วละสี่สิบห้าบาท รสชาติเป็นไงคะชิมซิ
อืมกลมกล่อมครับ
จริงปะเนี่ย
อร่อยมากๆจริงๆมันเป็นเหมือนหน้าหมู่บ้านเลยอะ
<laughs> จริงเหรอ เออ แสดงว่าตัวชอบที่นี่ใช้ได้ ราคาเท่ากันไหมกับหน้าหมู่บ้าน
เท่ากัน
อืม มันอยู่ตรงไหน
อยู่แถวโรงงานเป๊ปซี่
เลยโรงงานเป๊ปซี่มาอีกเนาะ อ่า นี่ดูมุม ตรงนี้เป็นทางจักรยานนะคะ เส้นปักธงชัย ทางจักรยานเขาก็มีที่จอดรถให้ด้วย นี่อยู่ข้างๆเซเว่นนะคะ ซอยที่จะไปทางชลประทานได้ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีค่ะ โอเค วันนี้เรามี plan จะไปไหนคะ
อะไรนะครับ
วันนี้เรามี plan จะไปไหน
ไป สวนถ่ายรูปครับ
สวนชื่อว่าสวนเบญจมาศวิลาวัณย์นะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีทุ่งแบบทุ่งมากาเร็ตคล้ายๆกับที่เชียงใหม่ เราจะไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง สวนเบญจมาศวิลาวัณย์ค่ะ